ช่องละครตวสวัสดีครับคลิปนี้ปเป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งวันที่ย2สิบสงสิงหาคม2 5 6 8แนวทางหาหน่อยวันนี้วิ่งรูด8กับ3ฟัน3จอบ8 3 8ส3 6ชุด3ตัว8 3 6 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำหนึ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ